สวัสดีครับนุชชี่
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้อยู่ที่ไหนฮะ
ตอนนี้เราอยู่วัดเดิมก็คือวัด ดักชิเนศวรนะคะ
ดักซิเนสวน
วัดพระแม่กาลีหลังจากที่ไหว้พระแม่เรียบร้อยแล้วนะคะ คนเยอะแต่เป็นระเบียบก็สบายๆ ตอนนี้เราก็มาที่ริมแม่น้ำฮุกลีนะคะ
ฮุกลี่
ซึ่งอย่างที่บอกตอนแรกไปแล้วว่าเป็นสาขาของแม่น้ำคงคา นี่แค่สาขานะคะ
เดี๋ยวเราจะให้ดูหน่อยนะฮะ แล้วด้านล่างกำลังทำอะไรกันครับเนี่ย
เขากำลัง
อาบน้ำ
อาบน้ำ ชำระ ล้าง ตัวเพื่อสิริมงคลใช่ไหม
ใช่ ใช่ก็ถือว่า ฮินดูเชื่อว่าเป็นการชำระบาปนะครับ ตอนนี้เราจะเอาหินมา
มาชำระเหมือนกัน
เยอะแค่ไหน โชว์หน่อยสิ <laughs> คือบอกได้คำเดียวว่าทุกชนิดที่เอามาที่อินเดียนะครับ
ก็จะต้องผ่านพิธีการล้างน้ำศักดิ์สิทธิ์นี้
เนี่ยครับ ผมโชว์แค่นี้ก่อนแล้วกันฮะเพราะว่ามันหนักมากเลย
กับ
นี่ก็นี่พวกไหมทองต่างๆมีพลอยอีกตรงนี้
พลอยด้วย ใช่
ประมาณ15 กิโลได้จำได้ขับมา
ประมาณ30ชนิดของทิพย์
30 ชนิด15 กิโล <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะไป
ไปล้างหน้าล้างตัวกันนิดนึง แล้วก็
ใช่เอาหินพระธาตุ
อาบน้ำหินด้วย
ใช่โอเคนะครับ
โอเคค่ะ บาย ว่ายไม่ไหว